ครับผม อันนี้เราจะมาทำอะไรกัน ก็ไม่รู้สิ แต่วันนี้เราจะมาเล่น pixel gun สาม ดี ก่อน อ่าฮ่าฮ่า Fuck you
เอ๊ะนี่ฉันก็บอกแล้วไง ว่าฉันออกมาเดินเล่น
ผมถ่ายประมาณ สองโมงยี่สิบสองครับ
เล่นเป็นก็จริงนะ
แต่ผมจะอ่านแบบเนี้ยอาจจะใครทำไหม อะไรกันมาดูไอ้สัตว์ได้เงินมาเพื่อ อีสิบบาทแม่งโอ้โหโคตรเยอะเลย เฮีย อันนี้งงมากเลยสัตว์ทำไมไม่ไหนตรงเนี้ย กูได้หลายรอบแล้วนะกูว่าอยู่นะ เลย
ไม่เป็นไรนะคะ
อืม
แต่ช่างมัน
ได้แล้วกันข้าแพ้ไม่เป็นไรเนาะ เอาไม่ได้เขาเรียกว่าแพ้และพานอดาเมน
นี่เราไม่ได้เจอกันนานเท่าไหร่
พอมาถ่ายคลิปอะไรก็เป็นแบบนี้แหละสัตว์เอ้ย เฮ้ยเอาเหรอ
หรอ ทำไมฟ้ารู้สึกว่ามันนานจัง แล้วชาติมาทำอะไรที่นี่ อย่าบอกนะว่ามารอเจอฟ้า
คือเรา
ไม่ต้องตอบก็ได้ฟ้าเข้าใจ ไม่ว่าจะเป็นชาติหรือภูเนี่ย ก็มีความลับกับฟ้าทั้งนั้นแหละ
ฟ้า กับไอ้ภูเนี่ย ฉันไม่รู้นะ แต่กับฉัน ฉันไม่เคยมีความลับกับเธอนะ
ช่างเถอะยังไงฟ้าก็เชื่อพวกนายมาตลอดอยู่แล้วอะเชื่อต่อไปก็คงไม่เป็นไรเนาะ อืม ข้าต้องเลี้ยงข้าวฟ้านะ ก็เมื่อกี้ข้าชนฟ้าทำให้กับข้าวฟ้าหกหมดเลยอะ เออถ้างั้นเราไปหาภูกันดีไหม
โอ้ยควายเฮ้ย
สามคนเนี่ยไม่ได้เจอกันนานแล้วนะ
สัตว์ แม่งกูหัวร้อนสัตว์ ควาย
ไม่ได้หรอกฟ้า
มาเลย
เรามีงานต้องทำนะ
ไปไหนไปไหน
ฟ้าจะ
ไปไหนไปไหนไปไหน
ฟ้า
มึงไปไหนมึงจะไปเอาของกูกูไม่ให้มึงเอาแล้ว
ได้สิ
เอาเยอะเกินไปแล้วสัตว์
ขอตัวก่อนนะ
เอาได้เอาได้เอาได้ มาเด็กเอาได้นะเอากูได้นะ กูไม่มีเพชรซื้อเว้ยสัตว์ กูยอมแพ้ไอ้สัตว์ โอ้ยกูอยู่คนเดียว อีสัตว์ถ้ากูมีเพื่อนกูคงชนะ นะเอ้ยกูคงชนะ เอ้ย นี่ไงกูก็แพ้แบบนี้เลยไอ้สัตว์ เดี๋ยวไม่ได้ก็เคยกูก็แพ้
อย่าง
ทุกรอบเลย มันได้คอนสายฟ้า
แค่หมดเหมือนมันกันที่ติด
พอเลยพอเลิกเลิกเลิกโอ้ยผิดพลาด
ราคาสิบอะไร
เดี๋ยวก่อน กูอยาก